สวัสดีครับ ชาวเซียน snooker สรุปผลแข่ง snooker รายการแชมเปี้ยนชิพลีกฤดูกาล 2025-2026 นะครับ ผลแข่งประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นะครับ ขอแจ้งอีกทีนะครับ รายละเอียดรูปแบบการแข่งขันของรายการนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น 32 กลุ่มนะครับ คือกลุ่มละ 4 คนนะครับ แข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ อันดับ 1 ของแต่ละกลุ่มนะครับ จะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ แล้วในรอบต่อไปนะครับ ก็จะแข่งเป็นกลุ่มอีกนะครับ แบ่งออกเป็น 8 กลุ่มนะครับ กลุ่มละ 4 คนนะครับ แข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ อันดับ 1 ของแต่ละกลุ่มนะครับ ก็จะผ่านเข้ารอบรองนะครับ แล้วคะแนนนับยังไง คะแนนชนะได้ 3 คะแนนนะครับ ถ้าเสมอแบ่งกันไปคนละ 1 คะแนนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าอันดับ 1 และอันดับ 2 ในกลุ่มนั้นนะครับ แต้มเสมอกัน จะมาดูกันที่แมตช์ที่เจอกันนะครับว่าผลแข่งเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ายังเสมอกันอีกนะครับ ก็จะมาดูที่จำนวนการเข้าเบรกนะครับ ผู้ที่เบรกสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ มาสรุปผลแข่งประจำวันที่ 17 นะครับ กรกฎาคม 2568 กลุ่มที่ 27 นะครับ มีดังนี้นะครับ ดีแลน เอมิลี่เอาชนะแกรี่ทอมสันนะครับ 3-0 เฟรม ดีแลน เอมิลี่เอาชนะแอรอนฮิล 3-0 เฟรม ดีแลน เอมิลี่เสมอซาฮิมเนย่า 2-2 เฟรม แอรอนฮิลเอาชนะแกรี่ทอมสัน 3-0 เฟรม แอรอนฮิลเอาชนะซาฮิมเนย่า 3-0 เฟรม แกรี่ทอมสันเอาชนะซาฮิมเนย่า 3-1 เฟรม กลุ่มนี้อันดับ 1 เป็นทางดีแลน เอมิลี่นะครับ ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นผลแข่งกลุ่มที่ 29 นะครับ ชื่อสีเอาชนะมิเคิลซูบาซิก 3-0 เฟรม ชื่อสีเอาชนะเลียมไฮฟิล 3-1 เฟรม ชื่อสีเสมอฟานเฉินยี่ 2-2 เฟรม เลียมไฮฟิลเอาชนะฟานเฉินยี่ 3-1 เฟรม เลียมไฮฟิลเอาชนะไมเคิลซูบาซิก 3-1 เฟรม ฟานเฉินยี่เสมอไมเคิลซูบาซิก 2-2 เฟรม อันดับ 1 ของกลุ่มที่ 29 นะครับ ก็คือชื่อสีนะครับ ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็แข่งขันกันครบทั้งหมดทุกกลุ่มแล้วนะครับ แล้วก็ได้อันดับ 1 ของแต่ละกลุ่มแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการแข่งขัน stage ที่ 2 นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น 8 กลุ่มนะครับ กลุ่มละ 4 คนนะครับ ตารางแข่งประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 มีดังนี้นะครับ ตารางแข่งกลุ่ม A ครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 18.00 น.นะครับ โจ โอคอนเนอร์พบกับอึ้งออนยี 19.30 น.นะครับ เอเลียสเลเซอร์พบกับเพอร์ดันพินฮี 3 ทุ่มตรงนะครับ เอเลียสเลเซอร์พบกับอึ้งออนยี ช่วงเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ โจโอคอนเนอร์พบกับเพอร์ดอนพินฮี ช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เพอร์ดอนพินีพบกับอึ้งออนยี และช่วงเวลาตี 2นะครับ โจโอคอนเนอร์พบกับเอเลียสเลเซอร์ ต่อไปเป็นตารางแข่งกลุ่ม B นะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 18.00 น.นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับจางอันดาพบกับ F นครนายกนะครับ ช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับสตีเฟนแม็กไกวร์พบกับหยวนซื่อจิน ช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับสตีเฟนแม็กไกวร์พบกับ F นครนายก ช่วงเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับจางอันดาพบกับหยวนซื่อจิน ช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับหยวนซื่อจินพบกับ F นครนายก และช่วงเวลาตี 2นะครับจางอันดาพบกับสตีเฟนแม็กไกวร์ อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ Maximum Break 147 แต้มฟานเฉินยี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ